สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .4/2 นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เมื่อวานหลายคนก็ได้เจอคุณครูในช่องซูมใช่ไหมคะ เราก็ได้เจอหน้ากันได้พบปะกันให้หายคิดถึงกันบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้หากมีเวลาเดี๋ยวคุณครูก็จะนัดเข้ามานะคะ เพื่อทำการทบทวนบทเรียนหรือซักถามปัญหาต่างๆ ที่นักเรียนมีปัญหาในการเรียนออนไลน์นะคะ และสำหรับวันนี้ในห้องของเราวิชาภาษาไทย เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องคำที่มีไม้ทัณฑฆาต ไม้ทัณฑฆาตนะคะเอาเรามาดูซิคำนี้มันคืออะไรนะคะนักเรียนจำได้ก็จะรู้ว่าคำนี้เราเคยเรียนมาแล้วนะคะ ในชั้นป .3 นะคะ ไม้ทัณฑฆาตจะเป็นเครื่องหมายที่อยู่บนพยัญชนะ นี่เราเรียกว่าไม้ทัณฑฆาต หากไม้ทัณฑฆาตอยู่บนพยัญชนะตัวใด พยัญชนะตัวนั้นเรียกว่าตัวการัน นะคะ ตรงนี้ใครอ่านว่าไม้การันนี้ผิดนะคะ ต้องเรียกว่าไม้ทัณฑฆาต หากอยู่บนพยัญชนะตัวใด พยัญชนะตัวนั้นเรียกว่าตัวการัน มาดูลักษณะเครื่องหมายในการเขียนนะคะเราม้วนหัวก่อนนะคะ แล้วก็โค้งไป นะคะ ขึ้นไปนะคะ อยู่บนพยัญชนะนะคะ เรียกว่าไม้ทัณฑฆาต เป็นเครื่องหมายสำหรับค่าตัวอักษร ค่าตัวนี้หมายถึงค่านะคะ เป็นเครื่องหมายสำหรับค่าตัวอักษรที่ไม่ต้องการออกเสียงนะคะ หากมันอยู่บนพยัญชนะตัวใดก็แสดงว่าพยัญชนะตัวนั้นจะไม่ออกเสียง ตัวการันนะคะ ตัวการันเป็นตัวอักษรที่ไม่ออกเสียง ซึ่งมีไม้ทัณฑฆาตกำกับไว้ ตัวการันเป็นตัวอักษรที่ไม่ออกเสียง ซึ่งมีไม้ทัณฑฆาตกำกับไว้ นักเรียนจะต้องแยกให้ได้ระหว่างตัวการันกับไม้ทัณฑฆาตนะคะ คิดว่าฟังคุณครูอธิบายตรงนี้ นักเรียนก็คงจะแยกได้ถูกต้องแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูลักษณะของตัวการันนะคะ จะมีอยู่ 4 ลักษณะ ตัวการันตัวเดียว ตัวการัน 2 ตัว ตัวการัน 3 ตัว และตัวการันที่มีสระประกอบนะคะไหนลองสรุปอีกครั้งสิคะว่า ลักษณะของตัวการันแบ่งออกเป็นกี่ชนิดคะ ใช่ค่ะชนิดที่1เราเรียกว่าตัวการันตัวเดียว ชนิดที่2ตัวการัน2ตัว ชนิดที่3ตัวการัน3ตัวชนิดที่4ตัวการันที่มีสระประกอบนะคะ คราวนี้เรามาเรียนรู้แล้วก็ฝึกสังเกตนะคะสำหรับคำที่มีตัวการันตัวเดียวนะคะ มีคอควายเป็นตัวการันนะคะเช่นคำว่าสังสรรค์อ่านตามนะคะสังสรรค์เป็นยังไงคะตัวการันตัวนี้ไม่ออกเสียงใช่ไหมคะเราจะออกเสียงเฉพาะพยัญชนะที่อยู่ด้านหน้า พระขัน พระขัน ต่อไปตัวตอเป็นตัวการัน รถยนต์ รถยนต์ สวดมนต์ สวดมนต์ ตัวนอเป็นตัวการันนะคะโทรทัศน์ โทรทัศน์ เทศ เทศ ยอยักษ์เป็นตัวการัน แพทย์ แพทย์ อาทิตย์ อาทิตย์ลอลิงเป็นตัวการันหากนักเรียนสังเกตตรงนี้เป็นยังไงคะตัวการันจะอยู่ที่พยัญชนะหลังสุดไหมคะไม่เสมอไป อย่างคำนี้นะคะตัวการันไม่ได้อยู่หลังสุดนะคะช็อก ช็อก กอฟ กอฟ สอฤษีเป็นตัวการัน ยักษ์ ยักษ์ อนุรักษ์ อนุรักษ์ รอเรือเป็นตัวการัน เสิร์ฟ กีตาร์ เห็นไหมคะรอเรือเป็นตัวการันนี้ไม่ได้อยู่หลังสุดในคำว่าเสิร์ฟแต่พอเป็นคำว่ากีตาร์ตัวการันจะอยู่หลังสุดนะคะ วอแหวนเป็นตัวการัน วัยเยาว์ วัยเยาว์ สัตว์ สัตว์ ต่อไป เรามาสังเกตคำที่มีตัวการัน2ตัวนะคะ ตอรอเป็นตัวการัน คำว่าภาพยนตร์ ภาพยนตร์ ภาพยนตร์จะมีตัวการัน2ตัวแต่รถยนต์มีตัวการันตัวเดียวใช่ไหมคะมีตอเต่าเป็นตัวการันตัวเดียวเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องเขียนคำให้ถูกนะคะว่าหากเป็นคำว่าภาพยนตร์จะต้องมีตัวการัน2ตัวก็คือตอรอนะคะเราเห็นไหมคะตรงนี้เราอ่านเฉพาะคำว่ายนต์ตรงนี้ตอเต่ารอเรือไม่เกี่ยวข้องกับการออกเสียงเพราะว่ามันถูกฆ่าไปแล้ว คณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์เหมือนกันตัวนี้ถูกฆ่าไปแล้วตอรอหากตรงนี้เราสะกดสออาสอศาสตร์ก็อ่านว่าคณิตศาสตร์ ทอรอเป็นตัวการันนะคะตัวนี้ฆ่าไปไม่ออกเสียงนะคะทอกับรออ่านเฉพาะตัวหน้าออีนออินนะคะพระอิน พระอิน พระจันทร์ พระจันทร์ ต่อไปตัวการัน3ตัว เพิ่มเป็นตัวที่3แล้วแถวนี้นะคะเรามาสังเกตว่ามีคำอะไรบ้างที่มีตัวการัน3ตัว จะมีสฤษีมอม้านอเนนเป็นตัวการันคำว่าพระลักษณ์ พระลักษณ์ซึ่งเป็น ตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์พระลักษณ์นะคะจะเป็นน้องชายของพระรามนะคะเห็นไหมคะเราจะอ่านออกเสียงเฉพาะลออะกอลักษณ์แต่ตั้งแต่สฤษีมอม้านอเนนตัวนี้มันถูกฆ่าไปแล้วไม่ออกเสียงค่ะ ต่อไปคำที่มีตัวการันตัวการันที่มีสระประกอบนะคะดูสิคะว่ามีคำอะไรบ้าง เช่น ทอถอนะคะทออีการันนะคะตรงนี้ถูกฆ่าไปอิทธิฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์ตัวนี้ถูกฆ่าไปแล้ว ใช่ไหมคะ รอรึตัวนี้ออกเสียงเป็นฤทธิ์ใช่ไหมริ ริ ทอฤทธิ์นะคะอิทธิฤทธิ์ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ ต่อไป ทอทุการันนะคะกรรมพันธุ์ กรรมพันธุ์ เผ่าพันธุ์ เผ่าพันธุ์ต่อไปดิการันนะคะศักดิ์ศรีเห็นไหมคะคำว่าศักดิ์ตัวนี้ตัวการันตัวนี้ถูกฆ่าไม่ออกเสียงไปแล้วเกียรติศักดิ์ เกียรติศักดิ์เห็นไหมคะถูกฆ่าไปแล้วออกเสียงไม่ได้ สำหรับภาระงานวันนี้นะคะให้นักเรียนนะคะ กลับไปทบทวนในภาษาพาทีหน้า 67 อีกครั้งหลังจากนั้นให้นักเรียนทำทักษะภาษาหน้า 43 ข้อที่ 5 ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ